สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเมื่อความสัมพันธ์กับ นาร์ซิสซิสต์ จบ แต่ความรู้สึกของเราไม่จบเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ คืองี้คุณผู้ชมมานาจะต้องเกริ่นก่อนนะว่าเมื่อก่อนนะ เน้นว่าเมื่อก่อนมานาเป็นคนที่ว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าเรื่องจะแย่แค่ไหน หรือไม่ว่าใครจะทำไม่ดีใส่ยังไงเนี่ย ขอให้มานาเข้าใจว่าทำไมเรื่องมันถึงเกิดขึ้น หรือเข้าใจว่าเขาทำแบบนี้กับเราทำไมนะคะ เข้าใจเกี่ยวกับจะเป็นคนที่ทำใส่หรือเรื่องก็แล้วแต่ แต่ขอให้ได้เข้าใจ เพราะว่าพอเข้าใจแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกดีขึ้น แล้วก็จะรู้สึกปล่อยวางได้ แล้วก็ move on ได้นะคะ ทีนี้ถ้าว่าเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วเราไม่เข้าใจเนี่ย ถึงแม้ว่าเรื่องจะจบ แต่เราก็ยังคาใจอยู่ใช่ไหมคะ ความรู้สึกเราจะไม่จบ เพราะว่าเราก็ยังจะคงคิดวนๆอยู่ในหัวว่าเรื่องมันเป็นยังไง เขาทำอะไร แล้วทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น เราผิดตรงไหน ทำไมเขาทำผิดแล้วเขาไม่ยอมรับ ทำไมเขาต่อว่าเราแบบนั้น ทำไมเขาเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะคิดวนอยู่เรื่อยๆ จะหาคำตอบให้กับสิ่งที่เราไม่เข้าใจนะ แล้วตรงนี้แหละที่ทำให้เป็นประเด็นที่ว่าเรื่องจบหรือความสัมพันธ์จบ แต่ความรู้สึกเราไม่จบ ก็เพราะเป็นแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่จบแล้วเราเข้าใจเนี่ยแล้วก็ปล่อยวางและ move on ได้เนี่ย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า closure คือมี closure ก็คือมีเหมือนมีการปิดฉากอะมีการจบแบบดีๆอะไรประมาณเนี้ย ถ้าแปลเป็นไทยมานะเดาเอานะว่าน่าจะแปลว่าเลิกราอย่างเข้าใจ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเคยอยู่ในความสัมพันธ์กับ narcissist แล้วความสัมพันธ์จบลงเนี่ย คุณผู้ชมอาจจะเจอกรณีที่ว่า เราไม่มี closure กับ narcissist ก็คือความสัมพันธ์จบไปแล้วแต่มันยังคาใจอยู่ แล้วก็มีความคิดวนๆอยู่กับความสัมพันธ์นั้นใช่ไหมคะ พยายามหาคำตอบกับหลายๆอย่างที่เราไม่เข้าใจ เลยทำให้เราไม่สามารถปล่อยวางได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะ move on กับชีวิตต่อไปได้นะ ที่ว่าปล่อยวางความสัมพันธ์ไม่ได้ แล้วก็รู้สึกไม่จบเนี่ย เราก็เลยผ่านไป move on ไม่ได้ตรงนี้เนี่ย มันก็มีหลายๆสาเหตุด้วยกันนะคะ มันอาจจะไล่เป็นข้อๆไปนะ ข้อแรกเลยก็คือว่า narcissist เนี่ยชอบทำพฤติกรรม love bombing ใส่คนอื่นก็คือใส่เราใช่ไหม ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นความสัมพันธ์ ตั้งแต่ตอนที่เราเพิ่งเจอเขาอะไรประมาณเนี้ย เขาทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนพิเศษ หรือเขาทำตัวว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของเรา เขาเป็นคนที่ใช่ เขาคือจิ๊กซอว์ที่หายไป หรือว่าเขาคือเพื่อนแท้ที่เราไม่เคยมีมาก่อนในชีวิตอะไรประมาณนี้ อันนี้ในกรณีของเป็นเพื่อนนะคะ ก็เพราะว่า love bombing เนี่ยแหละเลยทำให้พอเลิกกันไปแล้วเนี่ยเราก็ยังจะนึกถึงวันวานที่เขาเคยทำให้รู้สึกเป็นคนพิเศษ ทำให้เรารู้สึกโหยหาความสุขแบบนั้นอีกใช่ไหมคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกกลัวว่าต่อจากนี้เราอาจจะไม่เจอคนที่ดีที่เหมาะที่ใช่กับเราแบบนี้อีกก็ได้เพราะเขาเหมือนเป็นคนเดียวเป็นคนนั้นเป็นคนที่แบบตรงกับเราสุดๆแล้วอะไรประมาณนี้นะ ข้อ2นะคะสาเหตุที่ทำให้เรายัง move on ไม่ได้เนี่ยยังคาใจความรู้สึกไม่จบอยู่ก็คือระหว่างที่คบกับ narcissist เนี่ยเขาจะทำพฤติกรรมที่เรียกว่า devalue ใส่เราจนทำให้เราสูญเสียตัวตนของตัวเองไปจนหมดสิ้น ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่ารู้สึกหมดความมั่นใจรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องทำอะไรก็ผิดไปหมดนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย narcissist จะทำให้เราเอาคุณค่าของตัวเองไปผูกอยู่กับตัวเขา หมายความว่ายังไงหมายความว่าตลอดเวลาที่เรามีความสัมพันธ์กับเขาเนี่ย เรามีหน้าที่ตอบสนองความต้องการของเขาใช่ไหมคะเมื่อไหร่ที่เราทำถูกใจเขาจะอะไรก็แล้วแต่ที่เขาอยากได้ที่เขาต้องการเขาก็จะทำดีกับเราหรือพูดเป็นภาษาทางการหน่อยก็คือเขาให้ validation กับเรา อันนี้พูดนอกเรื่องนิดนึงนะคะเผื่อว่าใครยังไม่เคยดูคลิปเรื่อง validation นะมาจะใส่ลิงก์ไว้ในตอนท้ายของคลิปวันนี้นะคะ การให้ validation ก็คือ ยังไงดีล่ะตอนนี้เราอยู่ในช่วง devalue กับเขาเขาก็ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมต่อให้เรื่องมันเฉยๆหรือว่าเรามีเรื่องกับเขาอยู่คือทะเลาะกันหรือมีเรื่องให้อารมณ์เสีย เขาก็จะทำไม่ดีกับเราจะพูดไม่ดีใส่เราจะต่อว่าเราตำหนิเราใช้คำแรงๆกับเราทำกับเราไม่ดีนู่นนี่นั่น เราก็รู้สึกไม่มีคุณค่าแต่เมื่อไหร่ที่เราทำอะไรถูกใจเขาเนี่ยเขาก็จะรู้สึกดีอารมณ์ดีแล้วก็ทำดีกับเราใส่มันเลยเป็นเหมือนการฝึกหรือหล่อหลอมให้เราเข้าใจว่า เราโดยปกติแล้วไม่มีคุณค่าแต่เราจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อเราทำอะไรถูกใจเขาใช่ไหมคะทีนี้ มาวันนี้ที่ narcissist ไม่อยู่กับเราแล้วเนี่ยเราก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่มีคนเนี้ยที่จะ คอยให้ validation กับเราที่จะทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าขึ้นมาอีกเวลาที่เราเอาใจเขาหรือทำอะไรถูกใจเขาใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกหวงหวงรู้สึกจิตตกรู้สึกดิ่งเมื่อไม่มี narcissist อยู่ทำให้เรารู้สึกโหยหาในตัว narcissist ว่าถ้าวันหนึ่งเขากลับมาเราก็จะได้รู้สึกมีคุณค่าอีกครั้งหนึ่งถ้าเราทำอะไรถูกใจเขาใช่ไหมคะ และถ้าเขายังไม่กลับมาตรงนี้แหละเราก็เลยยังมีความรู้สึกโหยหาเขาต่อไปทำให้เรา move on ไม่ได้นะ เหตุผลข้อที่3นะคะก็คือระหว่างที่คบกับ narcissist เนี่ยเขาทำอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่เข้าใจ โดยเฉพาะการทำ gaslighting ใส่เลยทำให้รู้สึกสับสนว่าเขาทำเรื่องนั้นเพราะอะไรเขาพูดอย่างนี้เพราะอะไรเขาด่าเราว่างั้นงี้เพราะอะไรที่เขากล่าวหาเราว่าเรางั้นงี้ทั้งที่เราไม่ได้ทำเนี่ยคืออะไรเขาคิดได้ยังไงประมาณนี้ แล้วอาจจะพาไปถึงว่าที่เขาเลิกกับเราเนี่ยเขามีเหตุผลอะไรเขาเลิกกับเราทำไมเราทำดีกับเขาแทบตายเรายอมเขาทุกอย่างเราให้อภัยเขาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันครั้งนู่นนี่นั่นสุดท้ายเขาก็ยังเลิกกับเราอยู่ดีนะคะ พฤติกรรมที่ narcissist ทำใส่ที่เรียกว่า gaslighting เนี่ย ตอนที่คบกันเขาก็ทำให้เราสับสนเยอะพอแล้ว ยิ่งพอตอนเลิกกันไปแล้วเนี่ย เรายิ่งรู้สึกสับสนหนักมากขึ้นไปอีก เพราะว่าพอเลิกกันไปแล้วเราก็ยังพยายามที่จะคิดวกวนหาคำตอบว่ามันคืออะไร เพราะอะไรเขาทำอย่างนั้นได้ยังไง เขาว่าเราแบบนั้นได้ยังไง เขากล่าวหาเราขนาดนั้นได้ยังไงอะไรสารพัดที่มานา list ตั้งแต่ต้นนะคะ และอีกเหตุผลหนึ่งที่ narcissist ทำให้เรารู้สึกสับสนหลังจากเลิกกันไปแล้วเนี่ย ก็คือว่า narcissist เขามักจะมีความคิดมีคำพูดหรือมีการกระทำที่มันไม่ make sense อะที่เราเรียกเป็นภาษาชาวบ้านว่ามีตรรกะบกพร่องนะคะ ก็เลยยังทำให้เรารู้สึกประหลาดใจอยู่ลึกๆอะว่าเขาคิดอะไรของเขา มันเป็นเหตุผลตรงไหน มันไปตาม logic ไหนทำไมเราถึงไม่ get สักทีอะไรประมาณนี้นะ ตรงนี้ก็เลยทำให้เราพยายามคิดวกวนหาคำตอบอยู่เรื่อยๆ แล้วก็พยายามที่จะทำความเข้าใจให้ได้นะคะ ก็เลยทำให้เรา move on ไม่ได้เช่นกันนะ มาถึงเหตุผลข้อที่ 4 ที่ว่าทำไมความสัมพันธ์จบแล้วความรู้สึกเราไม่จบนะคะ ก็คือพอเลิกกันไปแล้วเนี่ย ด้วยความที่มันจบแบบเราไม่เข้าใจอะเราก็เลยยังมีความหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะคิดได้แล้วก็จะกลับมาขอโทษ มายอมรับผิด มาเฉลยสิ่งที่เขาโกหกกับเราไว้ต่างๆนานา หรือมาอธิบายสิ่งต่างๆ ที่เขาทำแบบไม่มีเหตุผลให้เราฟัง ทีนี้มันก็มีความเป็นไปได้อยู่2ทางนะคะ ก็คือเขาไม่กลับมา เราก็รอไปสิใช่ไหม ที่เขาไม่กลับมาเพราะว่าเขา move on ไปแล้วไง เขาไปเจอคนใหม่แล้ว เขาไปคบเพื่อนคนใหม่แล้ว หรืออะไรก็แต่คือเขา move on ไปกับชีวิตเขาแล้ว แต่เราเนี่ยยังนั่งรอเขาอยู่นั่นแหละนะคะ แล้วระหว่างรอก็เหมือนเดิมนะ คิดวนๆซ้ำๆไปเรื่อยๆ หวังว่าสักวันเขาจะคิดได้ หวังว่าสักวันเขาจะกลับมาขอโทษ หวังนู่นหวังนี่หวังนั่นใช่ไหม คิดไปต่างๆนานาระหว่างที่รอ หรือกรณีที่2ก็คือว่า narcissist กลับมาจริง เพราะว่า narcissist เนี่ยมักมีพฤติกรรมที่เรียกว่า hoovering นะคะ อันนี้วงเล็บอีกแล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยดูคลิปเรื่อง hoovering นะคะ มานาก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ในตอนท้ายของคลิปวันนี้นะ ทีนี้เขากลับมาใช่ไหม เราด้วยความที่เรามีความหวังเป็นทุนอยู่แล้วว่าอยากให้เขากลับมาใช่ไหม อยากให้กลับมาขอโทษ อยากให้มาอธิบาย อยากให้มายอมรับผิดอะไรต่างๆนานา มันก็มีความเป็นไปได้อีก2กรณีว่าถ้าเขากลับมาแล้วเขาขอโทษจริง เขายอมรับผิดจริง เขาพูดทุกอย่างที่เราอยากได้ยินเขาพูดอะใช่ไหม เขาพูดจริง แต่ค่ะ แต่มันมีคำว่าแต่ ที่เขาพูดเนี่ยก็เพราะว่าเขาต้องการจะเอาใจเรา เขาต้องการพูดหรือทำอะไรยังไงก็ได้ ให้เราให้อภัยแล้วก็ให้เขากลับเข้ามาในชีวิตเราอีกใช่ไหมคะ กลับมามีความสัมพันธ์กันอีก แต่ถามว่าที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ย ที่เราอยากได้ยินเนี่ย เขาพูดด้วยความจริงใจไหม อันนี้ความเห็นส่วนตัวของมานานะ คิดว่าไม่ คิดว่าเขาไม่ได้พูดด้วยความจริงใจหรอก เขาพูดเพราะว่าเขาอยากกลับมา เพื่อผลประโยชน์อะไรสักอย่าง ที่คุณยังคงให้เขาได้ ในวงเล็บว่าสิ่งเหล่านั้น เขาอาจจะไม่ได้จากคนอื่น เขาเลยต้องกลับมาเอาจากคุณนะคะ อันนี้มันอาจจะไม่ลงรายละเอียดนะ เพราะว่ามานาพูดเอาไว้เยอะเลยในคลิปเรื่อง hoovering นะคะ ให้ไปดูเองนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณรับเขากลับเข้ามาในชีวิตจริงเนี่ย คุณก็จะกลับไปวนวงจรความสัมพันธ์กับเขาใหม่ใช่ไหมเริ่มต้นอีกรอบก็ตั้งแต่ love bombing ไปจนถึง devalue แล้วสุดท้ายก็ discard นะคะ ก็คือถูกทิ้งอีกรอบ คุณก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมแหละสุดท้ายแล้ว ที่เดิมคือจบความสัมพันธ์มาแบบไม่เข้าใจอีก ความสัมพันธ์จบแต่รู้สึกไม่จบอีกนะคะ แถมเผลอๆรอบนี้เนี่ยคุณจะงงหนักกว่าเดิมอีกนะ หรือมีอีกกรณีหนึ่งก็คือ narcissist เนี่ยพอกลับมาทำ hoovering ใส่คุณอีกครั้งหนึ่งแต่ narcissist ก็ยังไม่ขอโทษค่ะ ยังไม่ยอมรับผิด ไม่ยอมรับใดๆทั้งสิ้น ไม่ยอมรับว่าตัวเองโกหกอะไรไว้หรือทำอะไรไม่ดีไว้ ตามพฤติกรรมที่ narcissist ชอบทำเป็นประจำก็คือไม่ยอมรับผิด ตัวจะต้องเป็นคนถูกเสมอ ตัวเองทำอะไรไม่เคยผิดประมาณนี้นะคะ แล้วเผลอๆเนี่ย narcissist ยังจะทำ gaslighting ใส่คุณอีกรอบด้วยว่า อะไรเรื่องนี้ไม่เคยพูด อะไรฉันไม่เคยทำสิ่งเหล่านี้ เรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น เธอจำผิดหนังคนละม้วน เธอคิดมากไปเอง เธอสับสน เธอมโนนู่นนี่นั่น อะไรที่เขาจะว่าเราให้เรารู้สึกงงกับการรับรู้ของตัวเองอะนะ ก็เลยทำให้คุณเนี่ยงงหนักมากขึ้นอีกเพราะว่าเรื่องเดิมยังไม่เคลียร์คุณก็งงอยู่แล้วใช่ไหม มาเจอ gaslighting อีกรอบนึงนะคะ งงหนักขึ้นไปอีกนะ ก็เลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ก็ยังจบอยู่นะ เพราะคุณก็ไม่ได้กลับไปคืนดีกับเขา แล้วความรู้สึกคุณก็ยังไม่จบ แต่เผลอๆค่ะอาจจะงงหนักกว่าเดิมนะคะ ทีนี้เรามาคุยกันว่า กับคนปกติเนี่ยเรามี closure ได้ เพราะว่าเรา สามารถที่จะเข้าใจเหตุผลหรือว่าเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ หรือมีการพูดคุยกันดีๆได้ ปรับความเข้าใจกันได้ จบกันดีๆได้ว่าง่ายๆ แต่กับ narcissist เนี่ยอย่างที่มานาพูดมาทั้งหมดตะกี้นะว่าเราจะมี closure กับเขาไม่ได้ คำถามคือแล้วจะทำยังไงถึงเราถึงจะเข้าใจเราก็จะได้ปล่อยวาง แล้วก็จะได้ move on ไปกับชีวิตได้ใช่ไหมคะ คำตอบนะมีข้อเดียวเลยจริงๆก็คือ ให้ทำความเข้าใจว่า narcissist คืออะไร คือถ้าเราเข้าใจว่า narcissist คืออะไร แล้วเราบอกตัวเองว่าเรามีความสัมพันธ์กับ narcissist แล้วมันก็ได้จบไปแล้ว เราก็จะถึงบางอ้อว่ามันไม่ต้องมีคำตอบอะไรอีก เพราะว่า narcissist คืออะไรคะ เรามาไล่กันนะ narcissist คือคนที่รักตัวเองไม่เป็น ก็เลยพานไปรักคนอื่นไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเขาก็คือไม่ได้รักเรานั่นเองนะ ระหว่างที่เราอยู่ในความสัมพันธ์กับเขานะคะ narcissist คือคนที่รับด้านไม่ดีของตัวเองไม่ได้ ในใจก็เลยเต็มไปด้วยความทุกข์ แล้วพอมันทุกข์มากๆเนี่ย ก็ต้องเอาความทุกข์ไปเหวี่ยงใส่คนอื่นนะคะ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นอย่างชั่วคราว เหวี่ยงที่ว่าก็คือต้องหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง ต้องมีการพูดตำหนิต่อว่าวิพากษ์วิจารณ์เรานะ ต้องกดให้เราลงต่ำเพื่อให้ตัวเขาเองดูสูงขึ้นแบบหลอกๆนะ ต้องมีคำพูดหรือมีการกระทำที่ทำร้ายจิตใจเรานะคะ เพื่อให้เรารู้สึกแย่และเขาจะได้รู้สึกดีขึ้นนั่นเองนะ Narcissist เป็นคนที่เห็นแก่ตัว จึงต้องเอาความต้องการของตัวเองมาก่อน แล้วก็ไม่สนว่าที่ตัวเองต้องการนั้นเนี่ยจะไปกระทบหรือไปเบียดเบียนใครไปทำให้คนอื่นเสียใจเสียหายยังไง ไม่สนทั้งสิ้นนะคะ คนอื่นที่อยู่ด้วยเนี่ยก็เลยต้องถูกเบียดเบียน ถูกเอาเปรียบ ถูกใช้งาน ถูกหลอกหาผลประโยชน์ ถูกหลอกให้ทำนู่นนี่ ถูกให้เงินอะไรเงี้ย คือสารพัดที่จะถูกอะนะ แล้วก็ต้องเสียใจต้องเดือดร้อนเสมอนะคะ Narcissist มีสิ่งที่เรียกว่า entitlement ซึ่งมานาแปลเป็นไทยเอาเองว่าเป็นความคิดถึงสิ่งที่พึงมีพึงได้ทั้งที่จริงๆแล้วไม่มีสิทธินะ มโนไปเองนั่นเองว่าฉันมีสิทธิ์ได้นั่นได้นี่ได้โน่น ตรงเนี้ยที่ Narcissist มี entitlement เนี่ยก็เลยทำให้ Narcissist มองว่าคนอื่นมีหน้าที่ต้องคอยตอบสนองความต้องการและรับใช้ Narcissist อยู่เสมอ ตัวเองมีสิทธิ์ทำนู่นทำนี่ที่ไม่ดีได้ แต่คนอื่นห้ามทำนะคะ Narcissist ก็เลยมี double standard นั่นเองนะ Narcissist เป็นคนขี้อิจฉา เห็นคนอื่นดีกว่าไม่ได้นะคะ เห็นคนอื่นมีความสุขไม่ได้ ต้องบ่อนทำลายคนนั้นค่ะ ต้องทำให้คนนั้นเนี่ยเสียคุณสมบัติดีๆที่ตัวเองอิจฉาไป หรือถ้าคนนั้นอารมณ์ดีฉันไม่มีความสุขอยู่ก็ต้องทำให้คนนี้อารมณ์เสียไปประมาณนี้ Narcissist ไม่มี empathy นะคะ empathy ก็คือความเข้าใจคนอื่น ความเห็นอกเห็นใจหรือสงสารคนอื่น Narcissist ไม่มีสิ่งเหล่านี้ก็เลยทำให้คนอื่นรู้สึกเสียใจอยู่เป็นประจำนะคะ เช่น เมื่อ Narcissist ป่วยหรือเดือดร้อนเนี่ย คนอื่นจะต้องช่วยเหลือ Narcissist ให้ถึงที่สุด ถ้าไม่ช่วยนี่หูถูกด่าเปิงเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นป่วยหรือเดือดร้อนบ้างนะคะ ก็เรื่องของเธอสิ ประมาณนี้ จริงๆ Narcissist คืออะไรเนี่ย list ยังมีอีกยาวมากนะคะ ถ้าจะให้มานาพูดวันนี้คงต้องพูดกันเป็นวันนะ เอาเป็นว่าที่เล่ามาตะกี้เนี่ยคือปัญหาหลักๆที่เรามีกับ Narcissist นะ ทีนี้ย้อนกลับไปที่คำถามว่าในเมื่อเรามี closure กับ Narcissist ไม่ได้ ซึ่งก็คือความสัมพันธ์จบไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเรายังไม่เข้าใจ เรายังเลยทำใจไม่ได้ เราเลยยังปล่อยวางไม่ได้ เราก็เลย move on ไม่ได้เนี่ย ถามว่าแล้วจะทำยังไงใช่ไหมคะ ถึงจะปล่อยวางได้ ทำใจได้ move on ได้ คำตอบคือไม่ต้องเข้าใจอะไรเลยว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ ทำไมเขาถึงพูดกับเราแบบนี้ ทำไมเขาถึงต่อว่าเราแบบนี้ ทำไมเขาถึงกล่าวหาเราแบบนี้ ทำไมเขาถึงเข้าใจผิดแบบนี้ ทำไม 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 เราไม่ต้องเข้าใจอะไรทั้งนั้น เอาให้เข้าใจอย่างเดียวเลยว่าคนคนนี้คือ narcissist ดังนั้นเราจะไปหวัง closure กับเขาไม่ได้ เพราะคำว่า closure กับ narcissist มันไม่ได้อยู่ในบรรทัดเดียวกันนะคะ ไม่อยู่ในประโยคเดียวกันนะ เราจะไปคาดหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะคิดได้ เขาจะกลับมาขอโทษเราอย่างจริงใจ เราจะหวังให้เขารู้ตัวหรืออะไรเนี่ย ไม่ได้เลย เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน nature ของเขานะ เราทำได้อย่างเดียวก็คือทำใจยอมรับว่าเรามีความสัมพันธ์กับ narcissist และความสัมพันธ์นั้นก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ไม่มีอะไรให้ต้องเข้าใจต่อไปแล้ว แล้วก็ move on ซะ ทีนี้เราจะมาคุยกันว่า ไอ้เรื่องทำใจให้ move on เนี่ยมานาก็พูดไปแล้วตะกี้ใช่ไหมแต่ถามว่าแล้วทำตัวให้ move on เนี่ยทำยังไงใช่ไหมมานาก็หาข้อมูลมาจากเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ชื่อว่า tampaattorneys.com นะ คงเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับทนาย แต่เขาทำคดีเกี่ยวกับ narcissist เยอะมั้งเขาถึงได้มีบทความเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ เขา list สิ่งที่คุณทำได้มา 5 ข้อด้วยกันนะคะ 1. ให้หาคนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิทเป็นตัว support ไม่ว่าจะเป็นทางกำลังใจ เพราะว่าคุณกำลังจิตใจอ่อนแอใช่ไหมต้องการคนเป็นที่พึ่งทางใจ ต้องการคนอยู่เป็นเพื่อน ต้องการได้รับกำลังใจได้รับคำปลอบใจ ได้รับคนที่จะมาอยู่กับคุณเพื่อให้คุณรู้สึกดีขึ้นเนี่ยนี่ก็คือคนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิทนะคะ ถ้านอกเหนือจากเรื่องความช่วยเหลือทางใจแล้วเนี่ยยังมีเรื่องอื่นด้วยก็ได้ เช่น ช่วย back คุณเวลาที่คุณยังต้องมีเรื่องให้ติดต่อกับ narcissist อยู่ อาจจะยังแบ่งสมบัติกันไม่เสร็จนะ จะเป็นแบ่งบ้านขายบ้านขายรถ หรือว่าตกลงเรื่องลูกเรื่องอะไรเงี้ย สมมติว่าถึงขั้นมีครอบครัวด้วยกันนะคะ หรือแม้กระทั่ง เรื่องเล็กๆ อย่าง narcissist มาทวงของเนี่ยมาบอกว่า เธอไม่ได้จ่ายค่านั่นค่านี่ เธอไม่ได้ คืนของฉันอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันทิ้งของมีค่าไว้บ้านเธออะไรเงี้ย คืออะไรที่ยังต้องติดต่อกับเขาอะ เวลาที่เรามีสภาพจิตที่อ่อนแออยู่เนี่ย การที่มีคนอื่นมาช่วย back หรือมาช่วยเคลียร์เป็นช่วยเป็นคนกลาง ช่วยจัดการเรื่องต่างๆ ให้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ข้อที่2นะสิ่งที่คุณทำได้ในเรื่องของการทำตัวให้ move on นะก็คือให้ตัดคนที่ไม่ support หรือเข้าข้างเราออกไป พูดง่ายๆก็คือว่ามันมีโอกาสว่าคนรอบตัวเราเนี่ยจะเข้าข้าง narcissist อาจจะเข้าข้างด้วยความบังเอิญด้วยความไม่ตั้งใจ เพราะว่าเขามองไม่เห็นจริงๆว่า narcissist เป็นคนยังไง เขาเห็นแค่ภาพลักษณ์ตัวตนจอมปลอมใช่ไหมคะก็เลยคิดว่า narcissist เป็นคนดีแล้วเรานั่นแหละเป็นตัวปัญหาประมาณนี้ ก็ได้ หรืออาจจะจงใจเข้าข้าง narcissist ก็ได้เพราะว่าเขาเป็น enabler หรือเป็น flying monkey นะคะ ซึ่งคนเหล่านี้พูดเลยว่าไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นนะ แต่กลับทำให้สถานการณ์แย่ลงนะคะ อันนี้นอกเรื่องอีกแล้วนะว่าถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปเรื่อง Enabler กับ Flying Monkey เนี่ยมันอาจจะใส่ลิงก์เอาไว้ใน description box นะคะ ตามไปดูได้นะ มาถึงการทำตัวข้อที่ 3 นะคะ เขาแนะนำว่าถ้าคุณรู้สึกจิตตกมากๆ รู้สึกกลุ้มใจเสียใจมากๆ ให้ลองหาจิตแพทย์ลองพูดคุยดูนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคุณก็จะได้มีคนรับฟังใช่ไหม หรือถ้ามากกว่านั้นก็คือจิตแพทย์เนี่ยอาจจะช่วยจ่ายยาลดความเครียด หรือว่าช่วยให้คุณนอนหลับดีขึ้น เพราะว่าบางทีเราก็คิดมากซะจนเรามีปัญหานอนหลับนะคะ หรือที่ดีที่สุดเลยเนี่ยก็คือจิตแพทย์จะมีวิธีคิดหรือมีมุมมองใหม่ๆ ให้เราได้ลองคิดตามให้ลองทำตาม แล้วก็จะช่วยให้เราทำใจได้มากขึ้นหรือทำใจได้เร็วขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณทำได้ข้อที่ 4 ก็คือให้หาข้อมูลเกี่ยวกับ narcissist และโรค NPD ยิ่งเราเรียนรู้เรื่องนี้มากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งเข้าใจ narcissist มากขึ้น คำตอบที่คุณอยากได้เนี่ยคุณจะไม่ได้จากตัว narcissist เองหรอกค่ะแต่คุณสามารถหาคำตอบได้ด้วยจากการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ narcissist หรือโรค NPD เนี่ยนะอย่างการดูคลิปของมานาก็เป็นแหล่งข้อมูลอย่างหนึ่งใช่ไหมคะซึ่งมานาก็มี300กว่าคลิปนะที่พูดถึงเรื่อง narcissist ในสถานะต่างๆและในสถานการณ์ต่างๆอธิบายถึงพฤติกรรมคำพูดการกระทำของเขานะถ้าคุณผู้ชมดูคลิปของมานามากๆก็จะเกิดความเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ อาจจะช่วยให้ปล่อยวางเรื่องนี้ได้ดีขึ้นนะคะ หรือคุณผู้ชมบางท่านซื้อหนังสือไปอ่านก็ช่วยนะเพราะว่ามานาจะเขียนลงรายละเอียดลึกกว่าแต่เป็นออกแนวแบบวิชาการนิดนึงอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็นั่นก็ช่วยด้วยเช่นกันนะคะ มาถึงวิธีการทำตัวข้อสุดท้ายนะก็คือให้จำหรือถ้าจำไม่ได้นะก็ให้จดแล้วก็ไว้อ่านทวนบ่อยๆนะคะว่า narcissist เป็นคนไม่ดียังไงทำกับเราไม่ดียังไงทำให้เราเนี่ยจำได้ว่าทำไมเราถึงเลิกกับเขาหรือทำไมเขาถึงเลิกกับเรา ให้เตือนตัวเองบ่อยๆว่า สิ่งที่เราเสียไปเนี่ยมันไม่ได้ดีมากมายอะไรสักหน่อยจะได้ไม่ต้องไปโหยหาหรือไปนั่ง นึกแต่ภาพวันคืนดีๆแล้วก็ลืมเรื่องไม่ดีนะเราก็เลยไป move on ไม่ได้อยู่นั่นแหละเพราะว่าเรายังอยากกลับไปวันดีๆเหล่านั้นนะคะ ทีนี้ไหนๆก็พูดถึงว่าทำอะไรได้บ้างในแง่ของการทำตัวแล้วเนี่ยลองมาดูในสิ่งที่ไม่ควรทำบ้างนะคะข้อมูลในเรื่องนี้เนี่ยมานาพูดเลยว่าต้องขอบคุณเพื่อนของมานาคนนึงนะเขากำลังอยู่ในช่วงทำใจกับความสัมพันธ์ที่มันจบลงกับ narcissist เนี่ยแล้วเขาก็เรียนรู้ด้วยตัวเองว่าอะไรที่ไม่ควรทำนะเขาก็เลยแนะนำมา4ข้อนะคะวันนี้ว่า ข้อแรกเลยเนี่ยอย่าใช้สิ่งที่ไม่ดีมาเป็นเครื่องมือในการช่วยทำใจเช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาเสพติดหรือการทำตัวรั่วแบบนอนกับใครไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยการกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะหรือว่าการช้อปปิ้งแบบใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบไม่คิดหน้าคิดหลังอะไรเงี้ยบางคนใช้การช้อปปิ้งเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น distraction อะทำให้ลืมถึงเรื่องทุกข์ใจใช่ไหมเพราะมัวแต่ไป happy กับการซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเงี้ยเขาก็เตือนว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ควรทำนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ให้ผลดีในระยะยาวนะ ข้อ2นะคะสิ่งที่ไม่ควรทำก็คืออย่ารีบไปมีความสัมพันธ์กับคนใหม่เร็วเกินไปเพราะว่าในสังคมเนี่ยมีคน toxic อีกเยอะแยะมากมายนะคะที่เราอาจจะไปเจอก็ได้ในเมื่อตอนนี้สภาพจิตใจเรายังอ่อนแออยู่นะเรายังไม่ได้มีสติสตังครบเหมือนปกติอยู่อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไปเจอใครที่ toxic เนี่ยข้อแรกเลยเราอาจจะ detect ไม่ได้ว่านี่คือ toxic ใช่ไหมเพราะเรากำลังแบบ จิตใจปั่นป่วนอยู่ หรือ สุดท้ายคือไปถึงขั้นคบกันอะไรเงี้ยก็เท่ากับว่าเราไปเอาคน toxic อีกคนนึงเข้ามาในชีวิตแล้วก็ทำให้เรารู้สึกแย่หนักกว่าเดิมเพราะว่าเดิมสภาพจิตใจเราก็แย่อยู่แล้วใช่ไหมคะมาเจอคนนี้เพิ่มเข้าไปอีกนะ ข้อ3นะคะสิ่งที่ไม่ควรทำก็คืออย่าเก็บเรื่องในอดีตที่เกี่ยวกับ narcissist มานั่งโกรธแค้น เขาบอกว่าความโกรธหรือเกลียดเนี่ยไม่ได้ช่วยให้เราดีขึ้นแต่กลับเป็นเหมือนไฟเผาใจเราเองซึ่งเราด้วยนะที่เป็นคนทำเองเพราะเรื่องมันจบไปแล้วไง narcissist ไปถึงไหนตอนไหนแล้วนะคะแต่เป็นเราเนี่ยที่เอาไฟมาสุมใจตัวเองอยู่เรื่อยๆนะ ข้อสุดท้ายข้อ4นะคะอย่านอนซมอยู่เฉยๆกับบ้านให้หากิจกรรมทำไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือการออกไปข้างนอกไป hang out กับเพื่อนหรือการหา hobby ใหม่มาทำนะคะเพราะว่าการที่ทำอะไรเหล่านี้มันทำให้สภาพจิตใจเพลิดเพลินใช่ไหมถ้าเป็นการออกกำลังกายก็คือได้ผลข้างเคียงเรื่องสุขภาพดีไปด้วยใช่ไหมมันก็ดีกว่านั่งเฉยๆเพราะว่ายิ่งนั่งเฉยๆเนี่ยมันก็ยิ่ง จิตดิ่งยิ่งสุขภาพจิตไม่ดีไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะก็หวังว่าสิ่งที่มานาแชร์กับคุณผู้ชมมาในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะถ้าคุณผู้ชมท่านไหนฟังแล้วรู้สึกถูกใจกับคลิปนี้นะจะช่วยคลิกไลค์และ Subscribe ให้มานาด้วยก็จะขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ